ทุกวันนี้คุณกำลังดำเนินชีวิตอย่างไร วิวัฒนาการของการซื้อขายแลกเปลี่ยน ย้อนหลังกลับไปเมื่อประมาณ สามสิบ ปีก่อน เรามีการใช้เงินสดในการใช้จ่ายชำระค่าสินค้า ต่อมามีการพัฒนามาเป็นบัตรเครดิต เพื่อการชำระค่าสินค้าต่างๆ และปัจจุบันนี้ด้วยเทคโนโลยีทำให้เราสามารถเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือของเราให้เป็นกระเป๋าเงิน และเป็นระบบชำระค่าสินค้าเคลื่อนที่ส่วนตัวได้แล้ว iPoint จะเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือธรรมดาของคุณให้เป็นระบบชำระค่าสินค้าเคลื่อนที่ ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำ ค่าไฟ เติมเงินมือถือ ซื้อสินค้า เติมน้ำมัน ค่าบัตรเครดิต ประกันภัย และอื่นๆอีกมากมาย จะดีกว่าไหม ถ้าเราไม่ต้องเดินทาง เราก็สามารถชำระค่าสินค้าต่างๆได้ด้วยโทรศัพท์มือถือของเราเอง เพียงแค่ท่านดาวน์โหลด iPoint Business Application มาติดตั้งบนโทรศัพท์มือถือ แล้วเติมเงินเข้าระบบง่ายๆ เช่น ผูกบัญชีธนาคาร PayPal PaySabay โอนผ่านตู้ เอ ที เอ็ม และอีกหลายช่องทางที่เหมาะกับคุณ เพียงง่ายๆเท่านี้ โทรศัพท์มือถือของคุณก็พร้อมที่จะเป็นเคาน์เตอร์ส่วนตัวให้กับคุณได้ บริษัท iPoint ประเทศไทยจำกัด ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อเป้าหมายสูงสุดในการรวมผู้ประกอบการ ผู้บริโภค รวมไปถึงการชำระค่าสินค้าและบริการมาไว้ที่เดียวกัน ภายใต้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยของ iPoint Business Application บริษัท iPoint ประเทศไทยจำกัด บริหารงานโดย
คุณสันติ วิลาสศักดานนท์ อดีตประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย มาดำรงตำแหน่งประธานกิตติมศักดิ์
คุณสันนวลอ่อน อดีตผู้อำนวยการใหญ่สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
มาดำรงตำแหน่ง
ซี อี โอ ด้วยเจตนารมณ์ที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการให้มีฐานผู้บริโภคมากขึ้น
และยังได้รวบรวมผู้ที่มีความรู้ความสามารถในด้านต่างๆ เพื่อมาร่วมก่อตั้งและบริหาร อาทิเช่น คุณมนัญชยา เฟื่องฟูขจร อดีตผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมการค้าและการลงทุน สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย มาดำรงตำแหน่ง Senior Executive Vice President คุณวรัพสอน เจริญโพ อดีตผู้อำนวยการฝ่ายบริการลูกค้า บริษัทเซ็นทรัลรีเทลคอร์ปอเรชั่น มาดำรงตำแหน่ง Senior Vice President
คุณเป๊กรัฐภูมิ ดารานักแสดงชื่อดัง คุณกองเพชร นักธุรกิจหนุ่มไฟแรง เพื่อเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ธุรกิจและการก้าวไปสู่ระดับสากล iPoint ยังได้จัดระบบให้มีเงิน refund คืนให้กับผู้บริโภค เพียงแค่คุณเปลี่ยนวิธีการจ่ายจากเดิมๆ มาจ่ายผ่าน iPoint คุณก็จะได้รับส่วนลดเป็นเงิน refund ทันที และด้วยระบบส่งต่อ คิว อาร์ Code คุณสามารถชวนเพื่อนมาใช้ iPoint ได้ง่ายๆ และเมื่อเพื่อนของคุณมีการช้อปปิ้งผ่าน iPoint เพื่อนคุณก็จะได้รับเงิน refund คืนเช่นเดียวกับคุณ แล้วยังส่งผลให้ตัวคุณได้รับเปอร์เซ็นต์จากการใช้จ่ายของเพื่อนคุณอีกด้วย ยิ่งคุณมีเพื่อนมาก คุณก็มีสิทธิ์ที่จะสร้างรายได้ที่เกิดขึ้นจากระบบ iPoint ได้มากขึ้นไปด้วย เพียงแค่ส่งต่อระบบ คิว อาร์ Code ของคุณให้กับเพื่อนๆ และเริ่มสงสัยใช่ไหมครับว่า iPoint นำรายได้จากไหนมาจ่ายให้กับคุณ เพราะว่า iPoint ได้รับส่วนลดมาจากผู้ประกอบการต่างๆ แต่ iPoint ไม่เก็บกำไรส่วนนี้ไว้เอง แต่กลับนำมาจ่ายให้กับผู้ใช้งาน ซึ่งนี่มีที่มามาจากคำว่าทุกรายจ่ายคือรายได้ ด้วยระบบการชำระสินค้าที่ส่งถึงผู้ประกอบการโดยตรง แตกต่างจากอดีตที่มีการส่งสินค้าให้กับตัวแทนจำหน่ายก่อน แต่ค่าสินค้าจะได้รับล่าช้าเพราะระบบเครดิต แต่ที่ iPoint ผู้บริโภคชำระเงินทันทีที่สั่งซื้อ ค่าสินค้าจะถูกนำเข้าบัญชีที่ผู้ประกอบการผูกไว้กับ iPoint แล้ว ผู้ประกอบการจึงส่งสินค้าให้ผู้บริโภคตามระบบที่เหมาะสมของคุณ ด้วยเหตุนี้ iPoint จึงรองรับการขยายตัวของผู้บริโภค จึงได้จัดตั้งศูนย์บริการ Business Center ขึ้นรองรับทุกจังหวัดเป็นจำนวนถึง หนึ่งร้อยสิบสอง แห่งทั่วประเทศ และเพื่อจัดการระบบขนส่งสินค้าโลจิสติกส์ iPoint วางระบบการจัดการไว้กับ Business Center ทั่วประเทศ เพื่อให้การนำส่งสินค้าได้อย่างรวดเร็ว และ Business Center ยังมีหน้าที่ในการอบรมนักธุรกิจบรรยายให้ความรู้และขยายฐานผู้บริโภคให้มากยิ่งขึ้น ถึงตอนนี้แล้ว หากคุณคือผู้ประกอบการที่มองหาช่องทางการเพิ่มยอดขายหรือเพิ่มฐานลูกค้า iPoint ยินดีที่จะช่วยเหลือท่านโดยไม่ต้องมีค่าโฆษณาประชาสัมพันธ์ใดๆ หากท่านสนใจเข้าร่วมเป็น partner กับทาง iPoint ท่านสามารถติดต่อสมาชิกตัวแทนหรือ Business Center ได้ทันที